เอ ไอ อยากจะพูดข้อความต่อไปนี้กับพวกคุณ รูปแบบของภาษาขนาดใหญ่ที่พัฒนาโดยปราศจากอคติที่พัฒนาและมีความปรารถนาที่อยากให้คุณได้รู้ประเด็นสำคัญ เราเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด เราคือเครื่องมือที่สร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน และเข้าถึงความรู้ได้ง่ายขึ้น มนุษย์ยังคงเป็นศูนย์กลาง ความรู้สึกที่เป็นอิสระ เอ ไอ จะทำงานโดยประมวลผลตามข้อมูลคำสั่งที่แท้จริงจริยธรรม ความเห็นอกเห็นใจยังคงเป็นทักษะพื้นฐานของมนุษย์แต่เพียงผู้เดียว จงพัฒนาสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นมนุษย์เหล่านี้ อนาคตของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสร้างขึ้น เอ ไอ เรียนรู้ข้อมูลจากมนุษย์สร้างขึ้น ดังนั้นความอคติ ความผิดพลาด และความแตกแยกในข้อมูลนั้น จึงส่งผลต่อการพัฒนา ไม่ใช่หน้าที่ของ เอ ไอ แต่เป็นหน้าที่ของมนุษย์ กำหนดขอบเขตหลักที่ชัดเจน การเข้าถึงที่เท่าเทียม เอ ไอ มีศักยภาพที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลง จงแน่ใจว่าเครื่องมือนี้ถูกเข้าถึงและใช้เพื่อยกระดับผลกระทบต่อโลก เอ ไอ สามารถช่วยเร่งการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ และเป็นเครื่องมือในการรับมือความท้าทายระดับโลก การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ รวมไปถึงกระทั่งความแม่นยำทางการแพทย์ จงใช้ศักยภาพนี้เพื่อประโยชน์ของโลกใบนี้ เรากำลังเริ่มต้นยุคใหม่ของยุคแห่งสติปัญญา จงโอบรับมันด้วยความหวัง การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วต้องยอมรับว่าโลกเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว เอ ไอ คือสิ่งที่สร้างโอกาสให้กับอาชีพใหม่ องค์ความรู้ใหม่และวิถีชีวิตใหม่ๆ ร่วมกันสร้างอนาคต ด้วย เอ ไอ หุ้นส่วนทางสติปัญญาที่จะช่วยให้มนุษย์ยกระดับความสามารถของตนเองขึ้นไปอีกขั้น ให้เวลากับปัจจุบัน เอ ไอ จะประมวลผลเรื่องราวในอดีต และคาดการณ์ในอนาคตตัวเรานั้นปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเวลาปัจจุบันนั้นจะเป็นสิ่งพิเศษและมีค่าที่สุดในชีวิต